เพื่อสุขภาพของเรามีการพูดถึงเรื่องอาหารที่มีโปรตีนสูงที่สามารถทดแทนเนื้อแดงได้และยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้อีกด้วยนั่นคือเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญมาก กรมการแพทย์ได้มอบแนวทางให้คนรักสุขภาพว่ามีเจ็ดอาหารที่มีโปรตีนสูงและเป็นแหล่งที่ดีที่สุดในการทดแทนเนื้อแดงแต่ถ้าพูดถึงเรื่องมะเร็งลำไส้ก็ต้องพูดถึงเนื้อแดงด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่บ้างแต่เรามาดูว่ามีอะไรบ้างที่สามารถทดแทนเนื้อแดงได้ดีและยังดูแลสุขภาพของเราได้ดียิ่งขึ้น กรมการแพทย์ได้เผยว่ามีการศึกษาหลายแห่งที่พบว่าเนื้อแดงเช่นเนื้อวัวหรือเนื้อหมูมีความเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดมะเร็งในมนุษย์ซึ่งได้รับการจัดว่าเป็นกลุ่ม สอง เอ ตามหน่วยงานวิจัยมะเร็งนานาชาติ เอ เอ ซี แต่ก็ต้องยอมรับว่าเนื้อแดงเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดีและการบริโภคในมาตรฐานที่เหมาะสมก็ไม่ถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพและการดูแลร่างกายก็มีอาหารที่ดีต่อสุขภาพและสามารถทดแทนเนื้อแดงได้ด้วยนั่นคือ อกไก่ อกไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูงและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์อีกด้วยเช่นกรดไขมันโอเมก้าลบสามที่ช่วยลดความเสี่ยงในโรคหัวใจและเส้นเลือด ไข่ไก่ ไข่ไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูงและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์เช่นวิตามินดีและเชโลเพลินที่ช่วยสร้างกำลังใจและสร้างเซลล์ใหม่ ปลา ปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูงและมีกรดไขมันโอเมก้าลบสามที่เป็นสารอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับสุขภาพหัวใจและเส้นเลือด เต้าหู้ เต้าหู้เป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูงและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์เช่นวิตามิน บี สิบสอง และเหล็กที่ช่วยสร้างเซลล์เลือดและเพิ่มกำลังใจ ถั่วและพืชตระกูลถั่ว ถั่วและพืชตระกูลถั่วเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูงและมีใยอาหารที่เป็นประโยชน์ช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานและสารอาหารที่จำเป็น กรีกโยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูงและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์เช่นวิตามินเคและคาเซตี้ที่ช่วยให้กระดูกแข็งแรงและช่วยในการเผาผลาญไขมัน ควินัว ควินัวเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูงและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์เช่นวิตามินซีและคาเซตี้ที่ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นและช่วยในการป้องกันโรค แหล่งโปรตีนเหล่านี้เป็นแนวทางที่ดีในการทดแทนเนื้อแดงและยังช่วยดูแลสุขภาพของเราได้ดียิ่งขึ้นการเลือกอาหารที่มีโปรตีนสูงและสารอาหารที่เป็นประโยชน์จะช่วยให้เราได้รับสุขภาพที่ดีและความสมดุลในร่างกายซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการดูแลตัวเองแต่เรื่องเนื้อแดงก็ยังเป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่บ้างคนหนึ่งอาจคิดว่าเนื้อแดงเป็นอาหารที่ดีและสำคัญต่อสุขภาพแต่คนอื่นอาจคิดว่าการบริโภคเนื้อแดงมากเกินไปอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องพิจารณาดูว่าจะเลือกอาหารอย่างไรให้เหมาะสมกับตัวเองคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้คิดว่าการทดแทนเนื้อแดงด้วยอาหารที่มีโปรตีนสูงเหมาะสมหรือไม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องเนื้อแดงและสุขภาพมาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางเพื่อเป็นการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ดียิ่งขึ้น